อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักเทรดทุกท่านนะครับผม วันนี้มาเทรดกันกับบรรยากาศสดๆนะครับผม ก็ไปได้ดูการคัดกราฟคัดแนวผมในวัน โอ ที ซี บ้างนะ ว่าในวัน โอ ที ซี เนี่ยว่าที่เขาว่ากันว่าแนวรับแนวต้านเอาไม่อยู่ โอ ที ซี ห้ามสวนเทรนนะ เอ้ยอะไรบ้างเอ้ยนะ มาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรกับกราฟ โอ ที ซี นะ โอ ที ซี เขาว่าห้ามสวนเทรนนะ เราจะมาสวนให้ดู <laughs> เพราะผมสายสวนอยู่แล้วนะ ตามเทรนชอบแพ้ผม อืม ตามเทรนผมไม่ไม่ค่อยอยากกดตามครับ มันกดทีไรมันแพ้ มันไปโดนแนวซ้อนแนวอะไรตลอดเลยนะ <laughs> ผมก็เลยต้องหาแนวสวนตลอดนะ ไม่ได้ว่าเก่งว่าห้าวอะไรนะ แต่มันตามแล้วมันชอบแพ้ เราก็อย่าไปตามอะ อันไหนที่มันแพ้บ่อยๆ เราก็ไม่ต้องทำอะ อย่างผมเนี่ย ตามเทรนเนี่ยผมสิบไม้ผมแพ้ไปครึ่งนึง <laughs> แพ้ห้าประมาณชนะห้าอย่างเงี้ย มันก็ขาดทุนใช่ไหมฮะ ถ้าแพ้ แพ้ชนะก็เท่ากัน อ่า แต่ถ้าส่วนเทรนผมอาจจะชนะแปดแพ้สอง ชนะเจ็ดแพ้สามอะไรอย่างเงี้ย อยู่เงี้ยผม มันก็ยังชนะมากกว่าแพ้ไง แล้วเราเดินไม้เสมอด้วย เราก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะ อ่า ฝากคอร์สเรียนไว้นิดนึงนะผม ใครสนใจราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาเรียนด้วยกันได้นะ เป็นสอนการปูพื้นฐานตั้งแต่การเทรด rejection เทรด pattern นะผม สิบ วิ สิบห้า วิ ไปยัน หนึ่ง นาทีเลยนะครับผม ใครชื่นชอบก็การเทรดสไตล์ผมกราฟเปล่าๆอย่างนี้ ไม่ใช้ indicator นะผมก็มาเรียนด้วยกันได้ครับผม ไม่แพงอะ เก้าร้อยเก้าสิบ เองนะครับผม อ่า เราไปดูกันเลย <coughs> แนวนี้มีแนวต้านอยู่นะ ถ้าขึ้นไปผมจะกดสวนลงเลย เพราะว่าตรงนี้มี พี เอ แข็งแรงนะ <coughs> อืม แต่เหมือนว่ามันจะติดแนวซ้อนโดจิทางซ้ายมือมีอีกแนวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าแนวมันทับซ้อนกันยังไงนะ ปล่อยไปก่อน เนี่ย อันไหนไม่ใช่เราปิดไปเลยครับผม ไม่ต้องสนใจนะ วิธีการคัดกราฟผมก็คือ อันไหนไม่ใช่ปิดไปเลย ไม่ต้องฝืนเปิดไว้นะ อันนี้มีแนวรับนะ แนวโดจินำทางขึ้น ถ้ากราฟย่อลงมายืนยันให้เรานะ เรามีโอกาสกดขึ้นได้ผม แนวนี้แนวสวยเลยนะผม เป็นจุดเกือบเกือบล่างนะ กราฟนี้ยังไม่มีความน่าสนใจฮะ ยังพุ่งขึ้นอยู่ อืม ยังไม่มีแนวให้เราเล่น อ่า กราฟนี้มีแนวซ้ายมือแต่ปิดในแนวเรียบร้อยหรือเปล่า น่าจะปิดในแนวไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมมีแนวที่ผมเมาส์ชี้ไว้ ก็ขยับลงมาได้ แม้มันติดแนวเนี้ย อ่า แนวโดจินะครับผม ก็ปล่อยไปก่อนนะ <laughs> เราไม่ต้องรีบ เรารอบนสุด อืม นี้ขึ้นมา ขึ้นมามีแนวให้เราเล่นไหม แนวไม่สวยนะตรงนี้ เป็นโซนแรงขายก็จริงแต่แรงขายยังไม่รุนแรงเท่าไหร่ ยัง ยัง ยังไม่ได้ แรงซื้อมันขึ้นมาแข็งแรงก็ปล่อยไปก่อน อืม อันนี้ก็ยังไม่มีแนวให้เล่นเลย เปลี่ยนนะ เปลี่ยน ยู เอส บ้าง อ๋อ อันนี้กำลังกราฟกำลังพักตัว แท่งเทียนวิ่งเรียงตัวสวยงามครับผมแบบนี้ มีแนวโดจินำทาง ไพรชั่นแข็งแรงนะครับ นี่ อืม แท่งถัดไปถ้าขึ้นไปนะ ถ้าขึ้นไปนะ กดลงได้ฮะ ดักตีหัวเลย <coughs> เขาเป็นกรอบพักตัวไซด์เวย์อยู่นี่วิธีตีก็ตีเก็บเนื้อเก็บไส้ประมาณนี้นะ เราก็เปิดคู่ต่อไปเรื่อยๆนะ นี่คู่ไหนได้ก็ย้ายไว้ข้างหน้า โอเค อันนี้แนวรับข้างล่างอยู่ไกล ตรงนี้มีแนว แนวรับเก่าที่จะเปลี่ยนเป็นต้านใหม่ แต่ผมไม่ค่อยอยากกดล็อกตามเทรนตีไว้ก่อน ตีไว้เฝ้าระวังนะ ว่ามีแนวอยู่ตรงนี้นะ ถ้าจะกดขึ้นก็ ดูให้ดีครับผม หรือถ้าจะกดลงก็ ยังไม่ได้ <coughs> นี่ price action แข็งแรง แต่กราฟไม่ขึ้นไปสักทีนะ โอ้ กราฟนี้มีแนว doji สวย แต่กราฟก็ขึ้นไปแล้ว โอ้โห อันนี้มีการยืนยันแนวให้เรา แต่เรา ไม่น่ามี reject นะ <laughs> มันก็ปล่อยไปอะ โอ้โห อันนี้ก็ไม่ขึ้นมาสักทีก็ลีลาจริงๆเลยครับ พอรู้ว่าเราจะกดนี่ลีลาจัด <laughs> เนี่ย ลีลามากครับ อย่างนี้ลีลาเยอะ แล้วรอมันขึ้นไปอย่างเดียวนะ แบบนี้ รอปลายไส้แท่งแดงใหญ่เลย ตรงนั้นจะมีเป็นจุดที่มีแรงขายอยู่นะ ตอนนี้กราฟพักตัวเป็นไซด์เวย์แบบแคบๆนะ มีโอกาสเล่นสวนอยู่ในกรอบได้นะ จุดพักตัวแบบนี้จะเป็นจุดที่ปลอดภัยนะ ถ้าอย่างเทรนขึ้นมาแรงแล้วเราไปกดสวนก็มีโอกาสทะลุนะ ต้องดูเทรนให้ดีครับผมจะเล่นสวนเทรน ยิ่งสวนในกรอบ sideway นี่ยิ่งสบายใจครับผม นะ อัตราชนะมีโอกาสชนะเยอะกว่า โอ้มาไม่ทันแนวนี้นะ จากรับเก่าเป็นต้านใหม่ นี่ตรงนี้เห็นไหมโอ้โห ขึ้นไป reject เรียบร้อย <laughs> มาไม่ทันไม่ทันตีไว้ <laughs> ไม่ทันสังเกตแนวบน มัวแต่ดูแนวข้างล่างนะ อืม เห็นไหม มันกวนลมมากครับ ปิดเป็นโดจิอยู่แถวแถวเนี้ย ไม่ขึ้นไปให้เราสักที อืม อย่างนี้กราฟเริ่มมีความลังเลครับผม พอมันอยู่กรอบมันแคบเนาะ แรงซื้อแรงขายมันก็ใกล้เคียงกันอะ ปริมาณแรงซื้อแรงขายขนาดนี้ อืม อันนี้ยังยัง การเทรดนี่เป็นเกมแห่งการรอคอยครับผม <laughs> อาจจะรอนานหน่อยขออภัยนะผมอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะการเทรดของผมแต่อยากให้เห็นนะผมให้เห็นสไตล์ การเทรดแบบ sniper นะ มีการเทรดแบบ รอจังหวะที่ใช่ที่สุดนะครับผม อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ต้องปิดใต้แนวนะแท่งนี้ถึงจะดี เอาไง ปิดใต้แนวเปล่า อ่าโอเคเอาขึ้นไป <laughs> เอออย่างนี้กลางแม่น้ำแล้วเราไม่เอาแล้ว ปล่อยเลย อืม นี่น่าสนใจฮะเพราะเกิด พี เอ แข็งแรงนี่แนวนี้เราขยับมาแนวนี้ดีกว่าถ้าขึ้นไปนะกดได้ ขึ้นไปสูงๆหน่อยเพื่อน ไปไปไปขึ้นไป นี่ไม่ขึ้นสักทีอ้าวถึงไหม <laughs> ไม่ไม่ถึงนะ แนวนี้ก็ยัง เนี่ย U shape นี่ไม่สวยเลย แนวเนวก็ไม่มีเล่น ทิ้งไปแล้ว <laughs> อันไหนไม่ใช่รีบปิดไปก่อนนะเดี๋ยวจะมือลั่นได้ นะมีแนวโดจิตรงนี้ แต่ใกล้กับแนวรับนะผมนี่ขึ้นไปโดนโดจิตัวนี้ตบมา โดจิตัวนี้แข็งแรงเหมือนกันเนี่ยอืมแต่มันอยู่แบบ จุดที่ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะ อือหือแข็งจริง อ่ามา แท่งนี้แหละถ้าขึ้นไปอะ ตามแผนเราครับผม เข้าโซนปุ๊บใส่เลยเลย อ่าได้ราคาที่ต้องการแล้วประมาณนี้โอเค กดเลยครับผม ไม่รอเจ๊กนี่ reject ค่อยตามมาที่หลังครับผม โซนมันแข็งแรงอ่ะผมก็เลยกดเลยมันมี passion ยืนยันด้วย แต่ความเสี่ยงคือโลมันยกขึ้นนะและแรงซื้อขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ก็มีสัญญาณบอกว่ามันอ่อนแรงเริ่มอ่อนลงแล้วล่ะ ผมก็เลยถึงกล้ากดนะเดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์กันจะดูกันก่อนว่า ผลมันจะเป็นเช่นไร <laughs> อ่าโอ้โหงามจัดงามจัดนะบอกเลย อ่าเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ไม้นี้กันนะ ไม้นี้เนี่ย เห็นไหมตอนแรกที่ผมรอแนวนี้ใช่ไหมแนวนี้มันขึ้นมาไม่ถึงเพราะว่า กราฟมีการมาเล่นกับแนวนี้มากกว่าแนวนี้ก็เป็นแนวส่งกราฟลงที่แข็งแรงมากเลยเพราะชุดแท่งแดงนี้เป็นชุดแรงขายนะ เนี่ยแรงขายเยอะๆแดงเยอะๆนะคือจุดที่มีแรงขายมากนะ เนี่ย และพอกราฟกลับขึ้นมามันก็มี price action เกิดขึ้นถึงสามจุดกันเลยจุดที่หนึ่งจุดที่สองนะ และจุดที่สามมันมาเกิดตรงนี้อีกทีเห็นไหมอันนี้ก็แดงกลืนกินนะเพราะว่าแท่งแดงมันกินแท่งเขียวอย่างเต็มรูปแบบแล้วกินทั้งไส้ทั้งเนื้ออะไรนะหนึ่งสองสามผมบอกว่ามีแรงขายอยู่มากนะ หลังจากนั้นพอแรงซื้อมันขึ้นมา พอแท่งนี้ใช่ไหมเป็นเขียวแข็งแรงเลยน่ากลัวใช่ไหมหลังจากนั้นเกิดการลังเลเป็นโดจิครับผม แท่งที่สามเป็นไงฮะเขียวเริ่มเล็กลงอ่าเราก็ดูว่าเออ จากแรงซื้อมันขึ้นมามั่นใจแบบแท่งแรกเนี่ยนะ เขียวมั่นใจเลยอ่าเริ่มลังเลแล้วแท่งสอง แท่งนี้มันเล็กลงใช่ไหมฮะเราก็เออแรงซื้อมันอ่อนแอลงแล้วนะ พอขึ้นมาในโซนปุ๊บได้ราคาดีผมกดเลยฮะอันนี้ไม่ต้องรอ reject ครับผมแต่ข้อเสียมันคือความเสี่ยงคืออะไรฮะ low มันยกขึ้นแบบนี้อีกแล้วอะนี่ บ่งบอกว่าเทรนกำลังปรับตัวเป็นขาขึ้นด้วยแต่เราไม่สวนในจุดที่มีแรงขายเยอะครับผมไม่เป็นไร ก็ ไปกันต่อครับชนะสองไม้ติดก็หยุดแพ้สองไม้ติดหยุดนะฮะ ชนะสลับแพ้เราก็ไปเรื่อยๆ อืม โดจิแนวนี้ยังใช้การได้อยู่ไหมเนี่ย โอ้ยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ต้องขึ้นไปปลายไส้นู่นเลยนะถ้ากดถึงจะกดได้นะ จะขึ้นไปให้เราไหม <laughs> ไม่น่าขึ้นนะ ปล่อยไปครับ <coughs> แนวนี้ใช้การไม่ได้แล้วข้ามไปข้ามมาปล่อย อืมอันนี้ก็มีแนวโลจินำทางลง ที่ใช้การได้อยู่นะอันนี้สวยนะ แนวที่ชื่นชอบเลยฮะแนวนี้ไม่ตั้งกระดิ่งไว้กันพลาด โอ้แรงขายไม่เหลือแล้ว นู่นเลยรออีกทีแนวบนนู่นเลยนะที่ปลอดภัยนะ แนวนี้มันแนวยิบย่อยมันก็อันตรายกว่านิดนึง สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปผมใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมกดแชร์กันด้วยนะ และทำคลิปดีๆออกมาให้เรื่อยๆนะครับผมการอธิบายการเทรดแบบสไตล์กราฟเปล่านะ การเทรดแบบเทคนิค rejection หรือใครชอบสายซิ่งหน่อยก็คลิปเก่าๆมีครับผมเทคนิคสิบห้าวิสิบวินะ ช่วงนี้ก็กราฟผันผวนหน่อยก็หันมาเทรดหนึ่งนาทีครับผม แล้วแต่ช่วงจังหวะนะผมแล้วแต่จังหวะเวลา กราฟแบบไหนใช้กับเทคนิคไหนได้เราก็ ปรับตัวตามสถานการณ์นะ อืม แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ อืมอันนี้ basic ตามเทรนนะครับผม แต่เราไม่กด เพราะไม่ชอบ <laughs> แต่ถ้ากดก็มีโอกาส win นะทิ้งไส้แบบนี้ เนี่ยจากแนวรับเก่าเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่เลย basic สวยๆเลยนะ basic ตามเทรน โอ้โหโดดน่ากลัวจังอะ โอ้โห น่ากลัวมาก แต่แกปกระโดดในวัน โอ ที ซี ก็ ไม่ต้องตกใจนะเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น แทงเมื่อกี้รอยืนยันแนวนะ อืม แนวนี้เป็นไง เอาอยู่ไหม แท่งนี้ยังมีโซนปลายไส้อยู่ข้างล่างแล้วกดลงก็ค่อนข้างอันตรายนะ เนี่ยต้องเก็บแนวซ้อนให้ดี เนี่ยเกิดการลังเลเกิดโดจิแบบนี้ไม่ดีแล้ว อืม ตรงนี้ถ้ามองดีๆมีโอกาสเป็น pattern M ได้นะ แต่ปิดกลางแม่น้ำนี้เราไม่เสี่ยงละ โอ้นี่มีแรงขายจริงนะเห็นไหมโอ้โหเป็นแดงกลืนกินเลย ถ้าเป็นโปรแบรี่จะบอกแดงกลืนกินว่า student นะ <laughs> โอ้ ดูคลิปโปรมากจัดนะ ทำให้ตายโปรอะเรียก หมีตะบันเหยื่อนะ <laughs> เคยไปเจอตัวจริงมาแล้วผมตัวจริงโอ้โหแบบเก่งมากนะโปรแบรี่พี่หมีของเรานะ เจอตัวจริงแบบ mindset ดีวินัยดีมากๆเป็นนักเทรดที่ไม่แปลกใจที่ประสบความสำเร็จนะ ไปเจอกันที่งาน ออฟไลน์โค้ชโดมนะผมมาหมดเลยโค้ชแต้วโค้ชจ๊อบโอ้โห มันมากเลย ใครอยากฟังไหมคอมเมนต์กันไว้นะผมเผื่อเดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์เล่าประสบการณ์การเรียนออฟไลน์มาแบบเจอแบบมหาเทพทั้งนั้นเลยนะโค้ชแต้วโค้ชโดมโค้ชจ๊อบแบบ full time trader แบบมาหมดเลยนะ อืม แล้วก็ได้อะไรเยอะเลย มีแข่งเทรดกันด้วยนะ <laughs> แข่งเทรดแบบทำห้าไม้ติดให้ได้นะผม ผม <laughs> ตอนเช้าผมมาโคตรดีอะชนะตั้งสามสี่ไม้ติดนะ พอแข่งจริงไม่ได้อะผม ผมทำไม่ได้ห้าไม้ติดผมสู้เขาไม่ได้นะ แพ้ <laughs> กะจะไปเอาแชมป์ซะหน่อย แชมป์นี่ได้ร้อยเหรียญเลยนะ โค้ชโดมให้ร้อยเหรียญเลย เดี๋ยวแกจัดอีกเมื่อไหร่จะไปอีกครับผมไปได้รับ โอ้โห ได้รับประสบการณ์รับ mindset มากมายนะครับผมเดี๋ยว ถ้าแกเปิดอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวนำมาแชร์กันนะ ผมไปแน่ฮะแกลงได้ฟรีด้วย ถ้าลงรอบแรกแล้วรอบต่อไปนี่ลง ลงได้ไม่จำกัดเลยนะ คือโค้ชแกเปิดตอนไหนเราก็ไปได้ตลอดนะ ถ้าลงแกแกไปรอบนึงแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ดีมาก ใคร ใครชื่นชอบโค้ชโดมก็ชื่นชอบสไตล์การเทรดนี่ก็ไปโรงเรียนออฟไลน์ด้วยกันได้ครับผมไปเจอกันนะ เจอพี่หมี เจอโค้ชแต้ว โค้ชจ๊อบนะ เจอผมด้วยนะ ผมแต่ผมไปในฐานะนักเรียน <laughs> เออ ยังเทรดสู้บางคนไม่ได้เลย ยังเทรดสู้พี่มือใหม่บางคนไม่ได้นะ รู้สึกว่าแชมป์นี่จะเป็นมือใหม่มากๆเลยนะ แชมป์นี่ได้ร้อยเหรียญ รองแชมป์ห้าสิบเหรียญนะ โอ้ไปเรียนแล้วยังได้กำไรกลับมาอีกนะ <laughs> ส่วนผมนี่แพ้ยับเลยนะตอนแข่ง <laughs> กด demo นะ ผมผมกดใส่มั่ว ผมเทรดเอามันอย่างเดียว เต็มที่เลย เหมือนเทรดเอาฮาครับผม อยู่ทีมพี่หมีด้วยนะ พี่หมีเป็นโค้ชโอ้โห มันเลยฮะ กดอย่างเดียว ไม่ได้ตั้งใจจะไปเอารางวงรางวัลอะไรกับเขาเลยนะ <laughs> เทรดแข่งนี่ผมสู้เขาไม่ได้จริงๆครับผมยอมรับเลย ทำห้าไม้ติดไม่ใช่เรื่องง่ายนะผมสำหรับผมเนี่ย โคตรยากเลย แต่ถ้าเทรดทำกำไรเลี้ยงชีพก็พอตัวนะฮะ <laughs> ถ้าเทรดทำกำไรเลี้ยงชีพก็ เอ่อพอได้ครับผม พอพอทำได้นะ แต่ถ้าไปเทรดแข่งกับเขาในสู้เขาไม่ได้ครับ อืมยังมันไม่เซตรูปแบบให้เราสักทีนะ ก็รอไปก่อน รออย่างเยือกเย็นเนี่ย เป็นตอนแข่งในงานออฟไลน์เนี่ยผมเทรดกดแท่งต่อแท่งนะ แบบแท่งนี้จบปุ๊บ แท่งต่อไปกดอีก โอ้โค้ชโดมเดินติ๊กคะแนนเพลินเลยของผมเนี่ย <laughs> โค้ชโดมเป็นคนเดิน ติ๊กคะแนนบนกระดานให้นะ ว่าคนนี้ได้แต้มเท่าไหร่แล้ว ได้แต้มเท่าไหร่แล้ว ผมนี่เทรดไปเป็นสิบยี่สิบไม้อะ คนอื่นเขาสามสี่ไม้ บางคนเทรดไม่ถึงห้าไม้เลย ผมนี่ยี่สิบไม้นะ <laughs> พี่หมีปวดหัวเลยครับผมเจอลูกศิษย์อย่างผมเข้าไปนะ <laughs> แต่ทีมพี่หมีได้รองแชมป์นะ โอ้มีพี่ผู้หญิงอีกคนนึง นะครับผม มี พี่เอ๋ยพี่เอ๋ยนะ นะได้รองแชมป์ ส่วนทีมโค้ชแต้วได้แชมป์นะ โอ้ โค้ชแต้วเทลูกศิษย์โหดมากนะ <laughs> ห้าไม้ติดเลย ทำได้ไงไม่รู้ โอเค เหมือนจะเจอจังหวะนะฮะ นี่จึ๊กรีเจ็คแล้ว มีเส้นกริดแนวพร้อมนะ นี่ก็เป็นแนวกลางเทรนเลยนะ อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ มีความสุ่มเสี่ยงอยู่นิดนึง แต่มีรูป pattern แท่งเบรกอยู่นะครับผม อืม จะรอดไหม อือหือ อย่าลงมาแรงดิ ไม่ ผมไม่ดีใจนะ มันลงมาแบบนี้เนี่ย ผมไม่ชอบซะด้วยซ้ำนะ อยากให้มันคาอยู่ข้างบนก่อน ลงมายิ่งลงแรงมันยิ่งขึ้นแรงนะ โอ ดี ซี นิสัยมันเนี่ย ผมจะบอกเสมอเลยว่าถ้ายิ่งลงมาก่อนผมยิ่งไม่ชอบเลย เนี่ยแหละ สิบกว่าวิสุดท้ายเนี่ยตัวดีเลย ผมเคยเจอ ถึงก็แบบหน้าชาหัวร้อนเลยนะ มันดีดฟืดขึ้นไปเลย อ่า อันนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้ฮะ เจ็ดแปดวิเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ผมก็ยังไม่ไว้ใจ เนี่ยเห็นไหม <laughs> เห็นมันดีดขึ้นไปเมื่อกี้ไหม ฟืดขึ้นไป จังหวะสุดท้ายนี่ ถ้าผมกดได้แถวนี้นี่ผมหัวร้อนเลยนะ ถ้าผมกดได้ราคาไม่ดีนะ หรือถ้ากดเปิดแท่งนี่มีโอกาสเสียวได้เลยเห็นไหม เนี่ย ต้องรอราคาดีๆที่ปลายไส้เลย มันนึกจะดีดมันก็ดีดอะวิเสี้ยววิสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เนี่ยย้อนกลับไปดูได้อะ อ่ะ อันนี้ก็มาอธิบายแนวนิดนึง แนวที่ใช้เป็นแนวโดจินำทางขึ้น อ่ะ โดจินำทางขึ้นนอกจากจะกลายจะเป็นแนวรับได้แล้วยังเป็นแนวต้านได้ด้วย คือตอนแรกเราตีที่เนื้อโดจิตรงนี้ใช่ไหม มันส่งกราฟขึ้นไป อย่างนี้ อ่า หลังจากนั้นกราฟก็เทลงมา จึ๊กจึ๊กจึ๊กตุ้ม จนมันขึ้นไปนะครับผม ขึ้นมาเห็นไหม pattern คุ้นๆไหม ก็จากรับเก่าเป็นต้านใหม่เนี่ย อันนี้คือ doji นำทางของเราเนี่ยเอง และจากนั้นก็ปึ๊บ เนี่ย จากรับเก่าเปลี่ยนเป็นต้านใหม่ อันนี้ก็ถือว่าสวนเทรนนะเทรนกำลังขึ้นมาเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ แต่มันเป็นกรอบ channel ของมันพอดีเห็นไหม channel มันก็จะวิ่งเงี้ยนิสัยมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบเงี้ยประมาณนี้ครับผมเนี่ย ถ้ามันขึ้นไปชนกรอบบนแล้วมันก็มีโอกาสเด้งลงมาทำ low แบบนี้ได้นะ เป้าหมายคือตรงนี้เราก็สวนอย่างปลอดภัยนะไม้นี้พอมีกรอบราคา หลังจากนั้นผมเห็นปลายไส้นี้ฮะ ปลายไส้แท่งแข็งแรงมากเลย แล้วมีไส้ตรงนี้ด้วยเห็นไหมที่ผมชื่นชอบเลยเพราะว่าก่อนจะไปมันเหมือนทิ้งมีสัญญาณมีสัญญาณอะไรบางอย่างว่าเอ้ยตรงนี้มีแรงขายอยู่นะเนี่ย บวกกับสัมพันธ์กับแนว doji นำทางด้วยเห็นไหม ครับลงมาปึ๊บปึ๊บและอีกอย่างนึงคือ นี่องค์ประกอบเยอะนิดนึงฮะแต่ผมประมวล <laughs> ประมวลผลไว ก็คือแท่งเบรกชุดแท่งเบรกก็คือ ชุดเขียว doji แล้วก็เขียวที่ใหญ่กว่าเขียวแท่งแรกครับผม อันนี้แท่งหนึ่งเขียวจะเล็กกว่า แท่งที่สองต้องเป็น doji เท่านั้นนะ แท่งที่สามนี่เป็นเขียวใหญ่ใหญ่กว่าแท่งหนึ่งนะ อ่าองค์ประกอบของแท่งเบรกมีแค่นี้ แล้วก็สัญญาณ rejection สัญญาณสุดท้ายของเรานะผมที่แท่งออเดอร์นี้ อ่า จากแนวรับเก่าเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่ มีไส้ยืนยัน มีชุดแท่งเทียนเบรก แล้วก็มี rejection นะผมองค์ประกอบเรามีประมาณนี้แค่นี้เองครับผมองค์ประกอบในการตัดสินใจของเรานะ อ่าประมาณนี้ง่ายๆ วันนี้เราก็ win สองไม้ติดนะครับผมวันนี้ นี่ เมื่อวานหลังจากพ่ายแพ้ stop loss ไปนะยี่หก ยี่ห้ายี่ห้าเราเทรดไปกี่ไม้เนี่ยเนี่ยเปิดไม้อย่างดีครับผม <laughs> เปิดมาไม้แรกชนะนะที่เหลือตุ้มตุ้มตุ้มแพ้รัวๆ ก็คลิปก็ไม่ได้อัดด้วยนะ <laughs> วันนี้ก็มา win สองไม้ติดนะที่ยี่หกเราก็โอเคนะครับผม ไม่ต้องคิดไปเอาคืนเมื่อวานนะทำตามแผนตามเป้าของเราไปอย่างเงี้ยฮะ เมื่อวานขาดทุนอาจจะสิบสองเหรียญแต่วันนี้ได้มาสิบกว่าเหรียญก็ไม่เป็นไรอะ วันอื่นๆเราก็ทำมาได้เยอะแล้วเราต้องมียอมถอยบ้างนะครับผม โอเคฮะวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะผมจบไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังเลยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ